ไหนไหนปลามาหรือยัง
อ่ะหนึ่งให้ให้มันไปสุดตรงนู้นเลยเด้อหนึ่งสอง
ครับ
มาไปแล
ไปยัง โอ้ไหลไปแล้วไหลไปแล้วไหลไปถึงนู้นแล้ว
้ว
เอาระวังลื่นนะลูก
เราแต่ว่าเขาระวังเนี่ย
ครับระวังลื่นนะหินมันลื่นนะลูกนะ
เขาติดไว้ห้ามลบระวัง
อ่าเขาติดไว้ระวังลื่นนะครับ
ปลาใหญ่กับปลาเล็กไล่กันดูสิว่า
โอ้ปลาใหญ่กับปลาเล็กจะวิ่งไล่กัน ไหนวิ่งไล่ยังไง ไปหรือยัง
หนึ่งสอง
เอายังไม่ไป ไปยัง ยังไม่ไปอีก
เราไปเล่น
เอาระวังลื่นระวังลื่นลูก เอาจะปล่อยปลาแข่งกันนะครับ
ไปแล้ว
ปิ้ว ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาตัวนี้ดูที่ว่าตู
ไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ จับ
ตัวไหนครับ เอา กำลังจะปล่อยแล้วเหรอ
อ่าไปแล้ว
อ้าวไปแล้วไปแล้วป่าไปแล้ว
อันนี้ก็คือปลา ปลา
อ่า ไปแล้ว ครับผม ครับ ตัวไหนครับ
ตรงนี้ก็มี
ตัวไหนครับก็มี เอ้ามีตัวหนึ่งวิ่งมาได้ไงนะ
อุ้ยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตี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 
ครับ
ปลาสีแค่ตัวนั้น
เอาระวังลื่นนะลูก นั่นนั่นนะ
พ่อครับเกือบเปียกครับ
มันเปียกแล้วไม่เกือบหรอกลูกเปียกแล้วเรียบร้อย
พ่อครับตก
เออระวังล้มหัวแตกแค่นั้นล่ะดองเกงค่อยไปเปลี่ยน
ใครบอกว่าเปียกครับ
ครับ
เปียกก็พัดเลยเหรอ
ครับเปียกก็พับไว้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน พ่อถือมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย พ่อไม่ได้ถือมา
หนึ่ง
นี่อากาศดีมากนะครับว่างๆมาพักผ่อนได้นะ
ปลามันถึงไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว ปลามันไปคลองนู้น